และแล้วเราก็มาถึงสวนอาจิไซค่ะทุกคน ด้านหน้าทางเข้าก็จะมีรูปแล้วก็เขียนว่าอาจิไซนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่า อาจิไซจะเยอะมากแค่ไหนแล้วก็มีสีอะไรบ้างค่ะ นี่เลยบรรยากาศของทางเข้านะคะ ก็จะมี ที่กั้นนะคะ ไม่ให้รถผ่านนะคะทุกคน อืม แต่ก็จะมีที่จอดรถให้อยู่ค่ะ แต่ก็คือไม่ได้มีพื้นที่มากนะคะ เดี๋ยวรอเดินไปข้างในกันค่ะ
โดยสวนอาจิไซที่นี่นะคะ จัดมาเป็นครั้งที่ สี่สิบหก ค่ะทุกคน โดยจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ เดือน หก จนถึงวันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด ค่ะ ทั้งนี้เขามีการ เชิญชวนนะคะ ให้ถ่ายรูปลง Instagram นะคะ แล้วก็แท็กว่าทากามินะคะ ซึ่งเป็นชื่อเมืองที่ตั้งของสวนแห่งนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เพื่อแบบเหมือนประกวดการถ่ายภาพเกี่ยวกับอาจิไซกันค่ะ มันก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกอาจิไซกัน